สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่สนใจอยากเริ่มต้นธุรกิจในปี 2025 นี้นะคะ โดยเฉพาะสายความงาม ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธุรกิจความงามและเครื่องสำอางปี 2025 ค่ะ ว่าน่าลงทุนแค่ไหน จะเป็นโอกาสทองหรือว่าจะมีความเสี่ยงสูงเกินไปมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมความงามหรือ beauty industry เนี่ยเป็นตลาดที่มีมูลค่าสูงระดับโลกเลยค่ะ และเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ แม้จะมีช่วงโควิดที่หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยสะดุด แต่ครีมและเครื่องสำอางเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจที่ฟื้นตัวได้รวดเร็วเลยค่ะ และในปี 2025 นี้นะคะ ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยหล่อ แต่เพื่อสุขภาพผิวที่ดี และความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ผู้บริโภคในยุคนี้เขาไม่ได้ดูแค่แพ็กเกจที่สวยนะคะ หรือรีวิวที่ดีแล้วซื้อเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ แต่เขาจะมองว่าแบรนด์เนี่ยจริงใจแค่ไหน มีส่วนผสมที่ปลอดภัยไหมผลิตที่ไหนโปร่งใสปลอดภัยหรือเปล่า รวมถึงสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ เช่นไม่ทำการทดลองกับสัตว์นะคะ และที่สำคัญคือคนเริ่มให้โอกาสแบรนด์เล็ก ๆ มากขึ้นค่ะ ถ้าคุณทำของดีบอกเล่าเรื่องราวได้น่าสนใจ มีความชัดเจน มีจุดยืนของแบรนด์ โอกาสการแจ้งเกิดในตลาดเนี่ยยังมีอยู่นะคะ และแน่นอนค่ะ การเริ่มธุรกิจครีมหรือเครื่องสำอางเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องเข้าใจทั้งในเรื่องของกฎหมายอย.การวิจัยสูตร การพัฒนาสินค้า หรือจะเป็นการตลาดและการแข่งขันในตลาดที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แนะนำว่าถ้าจะเริ่มนะคะ ควรหากลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน เช่นคนแพ้ง่าย คนทำงาน คนเล่นกีฬา หรือทดลองตลาดแบบเล็กๆก่อนค่ะ เช่นขายผ่านออนไลน์ หรือว่าการ pre-order ค่ะ เน้นจุดเด่นที่แตกต่าง ไม่จำเป็นต้องถูกที่สุดค่ะ แต่ต้องเป็นที่น่าจดจำ และอย่าลืมว่าแบรนด์ที่รอดมักจะมีความเข้าใจในพฤติกรรมของลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ ถ้ามองในเรื่องของตัวเลขนะคะ ปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดความงามในไทยมีมูลค่ามากกว่า 200,000 ล้านบาทเลยค่ะ และคาดว่าในปี 2025 นี้นะคะ จะเติบโตขึ้นอีกประมาณ 5-8%ค่ะ โดยกลุ่มที่โตแรงที่สุดนะคะ ก็คือสกินแคร์ โดยเฉพาะกลุ่ม Natural หรือว่าออร์แกนิกเนี่ยค่ะ แล้วก็เมคอัพที่เบาสบายผิว เช่นรองพื้นที่บางเบาให้finish look ที่ธรรมชาติ สินค้าที่ตอบโจทย์เฉพาะบุคคล เช่นครีมที่ปรับสูตรตามสภาพผิวค่ะ และที่มาแรงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือครีมที่ผสานสารออกฤทธิ์คล้ายยา เช่นวิตามินซีหรือเรตินอลค่ะ สรุปเลยนะคะ ธุรกิจครีมและเครื่องสำอางในปี 2025 นี้ก็ยังน่าลงทุนอยู่ค่ะ แต่ต้องรู้ลึกรู้จริง รู้เท่าทันเทรนด์ค่ะ ใครที่คิดจะเริ่มนะคะ อย่ารอให้พร้อม 100%เพราะบางทีเริ่มวันนี้ทดลองวันนี้อาจจะเป็นการเปิดทางให้ธุรกิจของคุณเติบโตในปีหน้าได้เลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาโรงงานรับผลิตหรือสร้างแบรนด์เนี่ยให้ปริยวิทย์เป็นหนึ่งในทางเลือกของคุณนะคะ ทักมาได้เลยค่ะผักบุ้งยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ